สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะ อี พี เย็นนี้นะครับเรามาแบ่งปันนะครับนะฮะกับพญาครุฑนะฮะมหาเศรษฐีเหนือดวงมหาอำนาจหลังยันขวัญถุงหลวงปู่ศิลานะครับพุทธาภิเษกเมื่อที่ธรรมอุทยานเมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ได้แบ่งปันให้พี่นะกับวัตถุมงคลนะครับนะราคาย่อมเยาพี่นะฮะพกพาติดตัวได้รุ่นนี้นะครับนะลองชอบถูกใจพี่นะลองเลือกดูนี้มีมาแค่สิบรายการแล้วก็มีนะฮะมีตะกรุดนะครับมาแบ่งปันให้พี่กันนิดนึงนะครับตะกรุดของอ่าซีรีส์เหนือดวงพี่นะครับมาแบ่งปันให้พี่นะครับนะนี่นะครับมีมาสององค์นะครับ จะเริ่มจากรายการแรกเลยพี่ชายนะครับสำหรับรายการวันนี้นะครับนะเป็นอ่าเหรียญหน้าพญาครุฑนะครับนะซีรีส์เหนือดวงนะครับหลังเป็นขวัญถุงนะครับเลข code number นะครับหมายเลขผมดูให้นะครับ โอ้แนวตั้งสองสามสองครับนะนี่ฮะไอ้หนึ่งสองสามสองนะครับนี่รายการนี้ นะครับหนึ่งสามหนึ่งสองสามสองนะครับรายการนี้พี่นะนี่ฮะ นะครับลองเลือกดูนะพี่ชายนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับนะแบ่งปันให้พี่นะครับนะองค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับองค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคู่ละสามร้อยบาทพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่หนึ่ง ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สองนี่ครับนะซื้อฝากลูกฝากหลานฝากญาติพี่น้องได้นะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองเก้าหกครับนะสำหรับรายการที่สอง หนึ่งสองเก้าหกนะครับรายการที่สองครับ มาดูต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้าแปดฮะ หนึ่งสองเก้าแปดนะครับกับนะฮะเหรียญขวัญถุงพญาครุฑปิดเหนือดวงมหาอำนาจนี่ครับ นี่ฮะรายการที่สามนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่นี่ครับ รายการที่สี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองแปดหกนะครับหนึ่งสองแปดหกนะครับรายการที่สี่นะครับหนึ่งสองแปดหกนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่สี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสองหกแปดนะครับหนึ่งสองหกแปดนะครับสำหรับรายการที่ห้านะครับหนึ่งสองหกแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับรายการที่หกนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองห้าสี่ครับหนึ่งสองห้าสี่ครับสำหรับรายการที่หกนะครับหนึ่งสองห้าสี่ครับนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่เจ็ดครับ รายการถัดไปรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสี่สามครับหนึ่งสองสี่สามครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะหนึ่งสองสี่สามนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่แปดครับรายการที่แปดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหกสี่ครับหนึ่งสองหกสี่นะครับรายการที่แปดนะครับหนึ่งสองหกสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่เก้าครับรายการที่เก้า หนึ่งสองแปดห้านะครับรายการที่เก้า หนึ่งสองแปดห้านะครับรายการที่เก้านี่ครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสองสามสองครับหนึ่งสองสามสองครับรายการที่สิบนะครับหนึ่งสองสามสองนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับหนึ่งสองสามสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับครับแล้วก็มีนะฮะตะกรุดนะครับผมมีสองดอกนะแบ่งปันให้พี่ดอกละสามร้อยบาทนะครับแบ่งให้พี่ดอกละสามร้อยบาทนะครับมีมาสองดอกนะครับนะรับแจ้งได้นะสำหรับรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับนะขอมาพิมพ์พิมพ์เสื้อเกราะครับเสื้อเกราะของหลวงปู่นะครับนะหลวงปู่มหาเจ้าพุทธาภิเษกนะครับแม่ตาลงอักขระเรียกยันแล้วให้ตั้งชื่อรุ่นนี้ด้วยนะครับนะของกรมทหารพรานยี่สิบหกค่ายปักธงชัยนะครับหนุมานโชคเหนือเมฆครับรายการนี้นะครับซึ่งจะเป็นรายการพิมพ์นะฮะเสื้อเกราะนะครับมีมาห้ารายการนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับลุยกันต่อเลยสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ทองแดงรมดำนะครับพี่นะเลข code number หมายเลขห้าแปดเจ็ดนะครับห้าแปดเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลข code number นะครับหมายเลข สามเก้าห้านะครับสามเก้าห้านะครับสำหรับรายการที่สิบสามนะครับสามเก้าห้า สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับพิมพ์เสื้อเกราะนะครับนะได้มาแค่ห้านะแต่เมื่อเมื่อเดือนก่อนถ้าจำไม่ผิดนะผมเอามาน่าจะมันเยอะอยู่นะเอามาห้าสิบหกสี่สิบห้าสิบองค์นะ นะครับนี่ได้มาแค่ห้าองค์นะครับรายการที่สิบสี่ครับสิบสี่เลข code number นะครับหมายเลขนะครับห้าห้าสองฮะห้าห้าสองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะชุบทองครับพี่นะ นี่ฮะลองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสี่ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบห้า นี่ครับรายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่นะครับ นี่ฮะโอ้โหสิบห้าเกิดมาเป็นสีทองครับ นะครับสิบห้าเปิดออกมาเป็นสีทองครับพี่ เลข code number นะฮะสี่หนึ่งสี่ครับนะสี่หนึ่งสี่ไหมพี่หรือห้าหนึ่งห้านะสี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้านี่พี่นะนี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบหกนะ สิบหกครับเปิดขึ้นมาครับพี่นะได้มาครับองค์นี้พี่นะเสื้อเกราะนะสิบหกเปิดมาสีทองครับพี่เลข code number สองแปดสองหามเงินหามทองพี่สองแปดสองหามเงินหามทองครับพี่ชายนะสำหรับรายการที่สิบหกนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับขออัพสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบผมขออัปเดตเป็นเบี้ยแก้หน่อยนะพี่นะเพราะเบี้ยแก้เหลืออยู่สี่องค์สุดท้ายเนี่ยนะครับนะเบี้ยแก้พญาครุฑพี่นะครับมา โทษทีครับพี่กล้องร่วงนะครับมา นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ด เลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดสี่ครับเก้าเจ็ดสี่ครับนะเบี้ยแก้นะครับนี่เบี้ยแก้นะครับยอดบารมีครับนะรายการที่เจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่นะครับมีกิ่งนะครับนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่เบี้ยแก้พญาครุฑนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนี่ฮะรายการที่สิบแปดเลขค้นเบอร์เจ็ดหนึ่งเก้า สิบแปดเลขค้นเบอร์เจ็ดหนึ่งเก้าครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดสี่เลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดสี่ครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบนะครับเลข code number หกแปดแปดนะครับรายการที่ยี่สิบเลข code number หมายเลขหกแปดแปดนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับขอนำเสนออีกนิดนึงมีอัปเดตนะเหลือสององค์สุดท้ายพี่กับเหรียญพระอุรมาหลวงปู่มหาศิลาแม่ทัพภาคที่สองเหลืออยู่สององค์สุดท้ายพี่นะแบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายแบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายนะสี่ร้อยบาทนะครับเลข code number เจ็ดแปดหนึ่งหก เจ็ดแปดหนึ่งหก สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะเหลือสององค์สุดท้ายแล้วนะครับมาอัปเดตให้เลยแล้วกันนะครับรายการยี่สิบสองพี่รายการท้าย อี พี นี้แล้วนะครับเลข code number สองแปดเก้าสองนะสี่ร้อยบาทเหมือนกันพี่สี่ร้อยบาทเหมือนกันพี่นะนี่นะจำไว้พี่รุ่นนี้นี่นะครับจะหมดแล้วพี่นะจะหมดแล้วพี่นะเหลือสององค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะไม่มีมาแล้วนะพี่นะไม่มีมาแล้วพี่นะนี่ฮะนี่ฮะถ้ามีมาก็อาจจะมาองค์เดียวประมาณนี้พี่นะครับนะถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับนี่หายากแล้วนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆท่านอีกครั้งนะครับแต่ อี พี ของวันนี้นะครับถูกใจองค์ไหนทักมาได้เลยพี่นะเดี๋ยวพิเศษให้กันนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ